สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หญิงก็จะมาพูดคุยกันกับเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับคำถามนะคะ ที่เพื่อนๆฝากคำถามไว้เกี่ยวกับ มาให้ความรู้เพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับ วีซ่าเกษียณของคู่สมรสนะคะ หรือ วีซ่าเกษียณสำหรับคนที่ต้องการที่จะเข้ามาเมืองไทยเพื่อ เกษียณอายุนะคะ แล้วก็ ต้องทำยังไงมั่งนะคะสำหรับคนที่มีอายุ มากกว่า 50 ปีขึ้นไปนะคะ ท่านก็ สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะคะ ก็คือยื่นคำร้องนะคะ เพื่อขอวีซ่า non O นะคะ non immigrant O เนี่ยนะคะ เข้ามาในเมืองไทยนะคะ ก็คือขอวีซ่าเข้ามา 90 วันค่ะเพื่อนๆนะคะ ผู้ยื่นคำร้องหรือชาวต่างชาติที่ต้องการ ยื่นคำร้อง กับสถานทูตเพื่อที่เข้ามาขอเป็นวีซ่าเกษียณก็สามารถติดต่อสถานทูตไทยได้นะคะในประเทศของท่านค่ะ เมื่อท่านยื่นคำร้องนะคะ หรือขอวีซ่าเข้ามา 3 เดือนเป็น non O นะคะ ก็ เมื่อมาถึงเมืองไทยนะคะ ก็จะมี ข้อ กำหนดต่างๆนะคะ ถ้าเกิดท่านยื่นความประสงค์เลยจากที่บ้านของท่านเข้ามาในเมืองไทยก็สามารถสถานทูตก็จะขอเอกสารต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบรับรองรายได้ของท่านนะคะ อะไรต่างๆนะคะ เงินฝาก 800,000 หรืออะไรต่างๆเนี่ยนะ ท่านก็สามารถยื่นคำร้องมาจากที่โน่นได้เลย หรือท่านสามารถเข้ามาในประเทศไทยนะคะ ด้วย วีซ่า non O แล้วก็ค่อยมา มีบัญชีเงินฝากที่เมืองไทย 800,000 หรือรายได้นะคะ ใบรับรองรายได้จากสถานทูตนะคะ ว่าท่านมีรายได้จากการเกษียณนะคะ มากกว่า 65,000 บาทต่อเดือนนะคะ แล้วก็รวมรายได้ต่อปีนะคะ ก็ไม่ต่ำกว่า 800,000 บาทนั่นเองนะคะ ก็สามารถยื่นคำร้องได้ค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็มี ใบรับรองที่พักต่างๆนะคะ มีรูปถ่ายแล้วก็เจ้าตัวนะคะ ก็ไปติดต่อที่ ตรวจคนเข้าเมืองใกล้บ้านนั่นเองนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ วีซ่าประเภท non O นะคะ ก็เป็นวีซ่าเกษียณนะคะ ก็จะมีเป็นวีซ่าระยะยาวนะคะสำหรับคนที่ต้องการเกษียณอายุก็จะมี 2 แบบนะคะ แบบที่ 1 ก็คือเป็นแบบ non O นะคะ แบบมีครอบครัวนะคะ แล้วก็ non O นี่ก็จะแยกเป็นคนที่แต่งงานนะคะ แต่งงานก็ ต้องมีแต่งงานนะคะ จะมีแบบแต่งงานกับแบบไม่แต่งงานนะคะ ไม่แต่งงานแต่มีบุตรด้วยกันก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ ก็ทำเป็นติดตามบุตรนะคะ แต่ถ้าแต่งงานก็จะเป็นวีซ่าครอบครัวนะคะ ก็จะมี ข้อแตกต่างกันนะคะ ถ้าเป็นแบบครอบครัวก็จะยุ่งยากหน่อยนะคะ ก็จะมี เอกสารต่างๆเพิ่มขึ้นมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นทะเบียนสมรสนะคะหรือ เอกสารที่อยู่ที่พักที่อาศัยนะคะแผนที่บ้านที่พักที่อาศัยอยู่ในปัจจุบันที่เมืองไทยนะคะอย่างละเอียดนะคะสำเนาพาสปอร์ตนะคะสำเนาทุกแผ่นหน้าของพาสปอร์ตของท่านนะคะแล้วก็ สำเนาการเข้าออกไทยทุกแผ่นหน้านะคะแล้วก็รูปถ่ายของท่านนะคะรวมถึง พยานต่างๆนะคะ ที่ไม่ใช่ญาตินะคะก็อยู่ใน เขตบริเวณที่พักที่อาศัยของท่านนะคะเพราะว่าหลังจากยื่นคำร้องไปตม.ก็ จะไปตรวจนะคะว่าท่านอยู่จริงไหมมีครอบครัวจริงที่นี่จริงๆไหมอะไรต่างๆนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมีเงินฝากนะคะ 400,000 บาทนะคะไม่น้อยกว่า3 เดือนนะคะก่อนยื่นคำร้องนะคะ นั่นเองนะคะเพื่อนๆทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดเลย60 วันไปก็มีการอนุโลมให้ยื่นคำร้องได้เช่นกันนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมีนอนโอนะคะแต่ถ้าในลักษณะที่ว่าเป็นติดตามบุตรก็ไม่จำเป็นต้องมี เอกสารอะไร มากมายยิบย่อยออกไปนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ มีอย่างเช่นมีแผนที่บ้านนะคะสำเนาพาสปอร์ตนะคะแล้วก็ สำเนาเข้าออกไทยนะคะกับรูปถ่ายนะคะแล้วก็เอกสารทางด้านการงานการเงินเท่านั้นเองนะคะหรือถ้าท่าน มีใบ ท่านต้องมีใบที่ว่าเขาเรียกว่าใบรับรองรายได้นะคะจากสถานทูตของท่านนะคะว่าท่านมีรายได้มากกว่า 40,000 บาทนะคะต่อเดือนอันนี้ในลักษณะของคนที่ว่าเป็นวีซ่าครอบครัวนะคะก็คือมีรายได้คำนวณแล้วนะก็ประมาณ 400,000 นั่นเองนะคะหรือ 40,000 ต่อเดือนนั่นเองนะคะแต่สำหรับคนที่ไม่มีครอบครัวก็ต่างกันก็คือต้องมีรายได้มากกว่า 65,000 บาทนะคะแล้วก็มีรายได้รวมต่อปีนะคะก็คือ 800,000 นั่นเองนะคะแล้วก็จะมีที่พักที่อาศัยนะคะ แผนที่บ้านนะคะภาพถ่ายบ้านอะไรต่างๆนะคะถ้าเป็นคนพิการอะไรต่างๆก็ สามารถ ให้ คน พาไปนะคะหรือ พูดคุยกันกับตม.ใกล้บ้านนะคะว่า ถ้าไปได้ไม่ได้ยังไงก็ ลองไปคุยกับตม.ดูนะคะเพราะตอนนั้นเอกสารต่างๆเนี่ยก็จะมีเกี่ยวกับรูปถ่ายนะคะที่พักที่อาศัยนะคะเอกสาร เบอร์โทรต่างๆอย่างละเอียดนะคะมีที่พักที่อาศัยนะคะมีบุคคลรับรองอะไรต่างๆนะคะก็ไม่ยากนะคะเพื่อนๆนะก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่มีคำถามเกี่ยวกับ การทำ วีซ่า ประเภทติดตามบุตรนะคะก็คือ ลักษณะที่ว่า มีภรรยาไม่ได้แต่งงานนะคะก็แต่มีบุตรด้วยกันก็สามารถทำได้นะก็ขอตอบไว้เลยก็สามารถทำได้นะคะไม่ว่าท่านจะอายุมากกว่า 50 ปีขึ้นไปหรือน้อยกว่า 50 ปี นะคะลงมาก็สามารถทำได้นะคะในการทำวีซ่าติดตามบุตรนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านต้องมีใบรับรองนะคะใบรับรองสถานะรายได้ของท่านจากสถานทูตนะคะว่าท่านมีรายได้มากกว่า 40,000 บาทต่อเดือนนะคะให้ตามเกณฑ์ของสถานทูตกำหนดนะคะแล้วก็ต้องมีบัญชีเงินฝากธนาคารในประเทศไทยค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะทาง Facebook ของหญิงนะคะเพื่อ สอบถามเกี่ยวกับขั้นตอนต่างๆนะคะ ในการทำเอกสารต่างๆนะคะก็ยินดีให้ความช่วยเหลือนะคะสำหรับเพื่อนๆถ้าต้องการความรู้เพิ่มเติมนะคะก็ เดี๋ยวหญิงให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเพื่อนๆก็ คิดว่าน่าจะทำกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะก็คงจะมี ความรู้ขึ้นมานะคะความรู้นี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะวีซ่าระยะยาวหรือวีซ่าเกษียณ Retirement Visa เนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบที่เรา ทำเองนะคะเกษียณเองหรือเรามีครอบครัวที่เมืองไทยนะคะ มีบุตรที่เมืองไทยหรือมีครอบครัวที่เมืองไทยนะคะอะไรต่างๆเนี่ยก็ท่าน ก็ต้อง ได้รับการ รายงานตัวนะคะทุก 90 วัน เช่นกันนะคะแล้วก็การเข้าออกในประเทศไทยในแต่ละครั้งนะคะก็จะมี 2 แบบนะคะแบบ Single Entry กับ Multiple Entry นะคะ Multiple ก็คือเข้าออกได้ หลายครั้งในแต่ละ ปีนะคะในแต่ละปีแล้วก็เข้าออกได้ไม่เกิน 90 วันทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรายงานกับสถานทูตนะคะเมื่อเกิดเกินกำหนดนะคะออกไปเกินกำหนดก็ระมัดระวังเรื่องการ โดน ระงับวีซ่าระยะยาวหรือวีซ่าเกษียณของท่านในประเทศไทยนั่นเองนะคะส่วนคนที่ เข้าออกในแต่ละครั้งไม่เป็น multiple นะก็คือ จ่าย ที่ตม.ต่อการเข้าออก1ครั้งนั่นเองนะคะก็ราคาแตกต่างกันทั้งนี้ทั้งนั้นก็สอบถามที่ตม.นะคะสำหรับคนที่มีเอกสารเพิ่มเติมมีเอกสารครบถ้วนนะคะตามที่กล่าวมานะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆก็ ค่าบริการนะคะก็ 1,900 บาทนะคะที่ตม.นะคะใกล้บ้านท่านทั้งนี้ทั้งนั้น เพื่อนๆก็สามารถไปสอบถามนะคะที่ตรวจคนเข้าเมืองใกล้บ้านได้นะคะว่า เรามี คนรักนะคะมีสามีหรือมีพ่อของลูกนะคะต้องการทำวีซ่าเกษียณนะคะในเมืองไทยควรเริ่มต้นยังไงมีเอกสารประมาณไหนนะคะก็เท่าที่เล่ามาก็ประมาณนี้นะคะเท่าที่ มีเพื่อนๆทำมานะคะแล้วก็ จากเราทำมานะคะก็เอกสารประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆนะคะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่แน่ใจก็เพื่อความแน่ใจนะคะก็เพื่อความชัวร์ก็ให้เพื่อนๆสอบถามที่สถานทูต ของ ประเทศไทยใน ประเทศที่ท่านอยู่นะคะหรือสอบถามที่ตม.ในประเทศไทยก็ได้ค่ะตม.ในประเทศไทยนะคะก็ ทุกที่ท่านก็จะ ให้บริการแล้วก็ ให้คำแนะนำเป็นอย่างดีค่ะเพราะว่าหญิงเคยไปใช้บริการนะคะท่านก็แนะนำดีมากๆค่ะอันนี้ก็เอาความรู้มาฝากเพื่อนๆนะคะขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า นะคะจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวีซ่าระยะยาวหรือ Non-Immigrant O นะคะนั่นเองหรือ Non O นั่นเองค่ะเพื่อนๆนะคะก็ถือว่าเป็น ความรู้อีกความรู้หนึ่งนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆคงนำไปปรับใช้นะคะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะก็มาพูดคุย ให้กับเพื่อนๆฟังนะคะแล้วก็สำหรับเพื่อนที่มีชาวต่างชาติมี คนรักชาวต่างชาตินะคะก็ลองไปปรับใช้ดูนะคะ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมก็บุคคลชาวต่างชาตินะคะผู้ยื่นคำร้องวีซ่าเกษียณนะคะเมื่อท่านได้รับการอนุมัติวีซ่าประเภทเกษียณแล้วนะคะท่านจะเดินทางเข้าออกนะคะก็ต้องแจ้งตม.นะคะก็จะมี2แบบก็คืออย่างที่กล่าวนะคะก็จะมีแบบmultiple entry นะคะแล้วก็ แบบ single entry นั่นเองนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของท่านนะคะในการเข้าออกประเทศไทยก็ห้ามเกิน90วันนะคะไปต่างประเทศก็ ห้ามเกิน90วันนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ต้องรายงานตัวกับสถานทูตนะคะก็จะมี รายงานตัว หลายๆแบบนะคะทั้งแบบมาด้วยตัวเองหรือเป็นแบบออนไลน์ก็ลองให้ศึกษาดูนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะได้ความรู้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ